สวัสดีครับกลับมาพบกับผม diamond phachara ในคินดะอิจิตอนคดีเสือดำจากรัตติกาลนะครับเป็นบทที่ 19 ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่ากันต่อถึงตอนที่ว่าคินดะอิจิเนี่ยเขาไปยังคฤหาสน์ของคุณที่มีชื่อว่าริวเฮนะครับ ซึ่งคฤหาสน์แห่งนี้นะครับเป็นคฤหาสน์ประจำตระกูลโอกาโดะคฤหาสน์แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่อย่างโดดเด่นเลยอยู่ในย่านเดงเอ็นโชฟุซึ่งถือกันว่าเป็นย่านพักอาศัยสุดหรูของบรรดาเหล่าเศรษฐีด้วยกันนะครับตัวอาคารเนี่ยตั้งตระหง่านดูน่าเกรงขามอยู่บนเนื้อที่เกือบ 2,000 ตารางเมตรเมื่อคินดะอิจิเข้ามาถึงข้างในแล้วเนี่ยห้องรับแขกเพดานสูงตกแต่งอยู่อย่างโอ่โถง แล้วหลังจากนั้นคินดะอิจิก็เดินไปนั่งรอคุณริวเฮที่โซฟานะครับแต่ทันใดนั้นเองคุณริวเฮเนี่ยก็ปรากฏตัวมาในชุดกิโมโน พร้อมกับทักทายคินดะอิจิท่าทางของคุณริวเฮนะครับถึงแม้ว่าจะดูสุภาพอ่อนโยนในการทักทายกับคินดะอิจิแต่ว่าคินดะอิจิเองเนี่ยก็ดูออกว่าภายใต้ความสุภาพนี้นะครับแฝงไปด้วยพลังอำนาจที่กล้าแกร่งเป็นอย่างมากเลย และมันช่วยสามารถปิดบังสังขารที่ดูแก่ชราของคุณริวเฮได้นั่นเองนะครับใบหน้าของคุณริวเฮเนี่ยยิ้มแย้มแต่ว่าดวงตาของเขาเนี่ยกลับไม่ได้ยิ้มสักนิดเขาจ้องมองมายังคินดะอิจิด้วยแววตาที่คมกริบแฝงไปด้วยความเย็นชาอยู่ภายในหลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยพูดคุยในการทักทายกันไปเรียบร้อยแล้วสักพักหนึ่งนะครับคุณมิซาโอะซึ่งเป็นภรรยาของคุณริวเฮเนี่ยก็ถือถาดเครื่องดื่มเดินเข้ามาอย่างสำรวมคินดะอิจิเนี่ยรู้ทันทีเลยเพราะว่าเคยเห็นในรูปถ่ายวันฉลองอายุครบ60ปีของคุณริวเฮแล้วหลังจากที่คุณมิซาโอะเข้ามาเนี่ยทั้งคู่ก็ทักทายกันนะครับและคุณริวเฮเนี่ยก็สั่งให้คุณมิซาโอะเนี่ยอยู่นั่งพูดคุยด้วยกันคุณมิซาโอะตัวจริงเนี่ยดูสวยกว่าในรูปมากเลยทีเดียวหน้าตาผิวพรรณเนียนละเอียดรูปร่างที่ดูได้สัดส่วนถึงแม้ว่าจะดูอิ่มอวบเล็กน้อยตามวัยแต่ว่าก็ยังดูงดงามมากๆเลยทีเดียวบุคลิกของเธอนะครับก็ดูเยือกเย็นสุขุมซึ่งมันทำให้มันไม่สามารถที่จะดูออกเลยว่าเธอเนี่ยมีอายุห่างจากสามีที่อายุต่างกันถึง30ปีเลยทีเดียวนะครับและคุณมิซาโอะเนี่ยก็เล่าให้กับริวเฮแล้วก็คินดะอิจิฟังว่าวันนี้คุณริวทาโร่ยังมาไม่ถึงเพราะว่าภรรยาของริวทาโร่เนี่ยถึงกำหนดคลอดวันนี้พอดีเมื่อตอนเช้านะครับและลูกที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ยก็เป็นลูกชายซะด้วยนะครับเมื่อคินดะอิจิได้รับข่าวตามนั้นเนี่ยจึงแสดงความยินดีกับทั้งคุณริวเฮและมิซาโอะด้วยกันนะครับแต่ในตอนนั้นเหมือนกับว่าคุณริวเฮเนี่ยก็ไม่ได้สนใจสิ่งที่คินดะอิจิพูดอยู่คุณมิซาโอะเนี่ยจึงยิ้มและหันกลับไปเตือนสามีว่าคุณคินดะอิจิแสดงความยินดีกับพวกเราเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับคุณริวเฮเนี่ยรีบพูดออกมาว่าขอบคุณครับพร้อมกับทำหน้าเจื่อนแล้วแววตาที่เข้มแข็งของเขาเนี่ยกลับหายไปเหลือเพียงแต่ความหวาดกลัวภายในแววตาของเขาแทนคินดะอิจิเนี่ยจึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะหรือว่านี่คือตัวตนที่แท้จริงของชายผู้นี้เนี่ยแววตาอันแรกที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเป็นเพียงเพราะว่าต้องการที่จะข่มขู่อีกฝ่ายเพื่อสร้างภาพลวงให้ปกปิดความอ่อนแอภายในตัวเขาหรือเปล่าหลังจากนั้นทั้ง3คนจึงเริ่มต้นที่จะคุยกันเรื่องรูปคดีที่นัดกันมาคุยในวันนี้นะครับทางคินดะอิจิเนี่ยก็พยายามที่จะยังไม่บอกข้อมูลของรูปคดีนี้มากนะครับเพื่อที่ไม่ให้รูปคดีที่ทางตำรวจกำลังสืบอยู่เนี่ยสูญเสียไปนะครับคุณมิซาโอะเนี่ยจึงพูดขึ้นมาได้ว่าแสดงว่าข้อบ่งชี้ในสิ่งที่คินดะอิจิเล่ามาเนี่ยเคกิจิอาจจะเป็นเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินใช่หรือเปล่าคินดะอิจิจึงบอกว่าน่าจะประมาณนะครับแต่ว่าพูดมากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นความลับทางคดีนะครับ ซึ่งจากหลักฐานหลายๆอย่างซึ่งดูแล้วเคกิจิเนี่ยไม่น่าจะรอดไปจากคดีนี้ได้นะครับมิซาโอะเนี่ยจึงพูดแย้งขึ้นมานะว่าสิ่งที่เขาจะกำลังจะพูดต่อไปเนี่ยอาจจะดูว่ามันแปลกประหลาดนะแต่ว่าเขาอยากจะให้คินดะอิจิเนี่ยดูตัวตนที่แท้จริงของเคกิจิซะก่อนเพราะถึงแม้ว่าเคกิจิจะมีหลักฐานนู่นนี่นั่นที่ดูชี้แจงว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำแต่ตัวตนที่แท้จริงของเขาเนี่ยมิซาโอะเธอรู้ดีที่สุดนะครับว่าเคกิจิเธอเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นคนอ่อนแอนั่นเองแค่จะฆ่าแม้กระทั่งแมลงสักตัวเนี่ยเขายังทำไม่ได้เลยแล้วจะนับประสาอะไรกับคนถึง2คน3คนที่เขาจะฆ่าลงไปนะครับซึ่งเธอเองก็พยายามที่จะโน้มน้าวคินดะอิจิว่าอย่าเพิ่งหลงเชื่อหลักฐานพวกนั้นเลยอยากให้คินดะอิจิกับทางตำรวจเนี่ยสืบคดีให้ลึกลงไปมากกว่านี้อีกเธอเองเนี่ยเชื่อว่าเคกิจิอาจจะเป็นแพะจากคดีนี้ก็ได้หลังจากที่มิโซโอะพูดจบเนี่ยคุณริวเฮก็พยายามที่จะพูดโน้มน้าวคินดะอิจิด้วยคนนะครับว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่กล้าพูดได้เต็มปากว่าเคกิจิจะเป็นคนทำหรือว่าไม่ใช่คนทำก็ตามแต่สิ่งต่างๆที่เขารู้จักกับเคกิจิมาเนี่ยเขาไม่น่าจะลงมือทำแบบนั้นได้ คิดว่าเคกิจิน่าจะโดนคนพยายามใส่ร้ายมากกว่าหลังจากนั้นคุณริวเฮเนี่ยจึงพูดกับคินดะอิจิว่าเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวผมจะจ้างคุณในฐานะนักสืบเอกชนเนี่ยเพื่อที่จะสืบคดีนี้ให้แน่ใจว่าใครเป็นคนทำกันแน่และค่าเหนื่อยเนี่ยเขายินดีจ่ายไม่อั้นคินดะอิจิในตอนนั้นเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าก็ได้นะไม่มีปัญหาถ้าเขารับทำเนี่ยเขาจะเรียกค่าเหนื่อยตามสมควรทั้งค่าใช้จ่ายจริงและค่าตอบแทน และคงต้องขอทราบความจริงทั้งหมดอีกด้วยริวเฮจึงกำลังจะตอบตกลงรับปากตามนั้นแต่ในช่วงเวลานั้นเองนะครับก็มีรถเข้ามาจอดภายในบ้านซึ่งเป็นรถของริวทาโร่นั่นเองนะแล้วพอเมื่อริวทาโร่เข้ามาภายในบ้านเนี่ยเขาก็ทำการทักทายทุกคนภายในบ้านนะครับรวมถึงคินดะอิจิอีกด้วยริวทาโร่เนี่ยมีรูปร่างบึกบึนผึ่งผายต่างจากพ่อเวลายิ้มเนี่ยก็มองเห็นฟันขาวเป็นระเบียบตัดกับใบหน้าคล้ำบุคลิกดูเป็นคนเปิดเผยตรงข้ามกับคุณพ่อดูท่าทางว่าเป็นคนใจกว้างแต่งตัวง่ายๆไม่มีความพิถีพิถันใดๆดูแล้วไม่น่าเชื่อว่าสักรูปมังกรไว้เต็มแผ่นหลัง แล้วริวทาโร่ยังบอกกับทุกคนอีกว่าเขาเนี่ยเคยเจอคินดะอิจิมาแล้ว 2-3 ครั้งนะ ซึ่งในตอนนั้นคินดะอิจิก็งงว่าเอ๊ะไปเจอกันตอนไหนเพราะเขาจำไม่ได้นะครับริวทาโร่เนี่ยก็เลยบอกว่าจำได้ไหมคนที่มีชื่อว่าโซมะเรียวซากุคินดะอิจิเนี่ยก็เลยแบบอ๋อขึ้นมาเลยทันทีนะครับเพราะว่าโซมะเรียวซากุเนี่ยเคยเกือบตกเป็นผู้ต้องหาก่อคดีแต่ว่าคินดะอิจิเนี่ยสามารถช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับจึงทำให้ทั้งสองเนี่ยก็มีบุญคุณต่อกันแล้วก็ส่งสกสมาหาให้ทุกปีและเรียวซากุเนี่ยก็ทำธุรกิจคล้ายๆกับริวทาโร่จึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็เคยมีโอกาสพบเจอกันแล้วเมื่อ8ปีก่อนนะครับและริวทาโร่เนี่ยก็บอกกับคินดะอิจิว่า เรียวซากุเนี่ยเขาก็ฝากความคิดถึงมาถึงคินดะอิจิอีกด้วยนะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยที่บ้านโอกาโดะแห่งนี้เนี่ยจะจ้างให้คินดะอิจิช่วยสืบคดีนะครับคินดะอิจิเนี่ยก็เลยดีใจเป็นการใหญ่เลยนะเพราะว่าเขาเองก็จำเรียวซากุได้คินดะอิจิจึงพูดกับริวทาโร่ไปอีกว่ายินดีด้วยนะครับกับการที่วันนี้เนี่ยคุณได้ลูกชายออกมาริวทาโร่นะครับก็เลยขอบคุณคินดะอิจิที่ร่วมแสดงความยินดีนะครับพร้อมกับบอกว่าเนี่ยจริงๆถ้าแฟนเขาทามามิเนี่ยไม่คลอดออกมาตามกำหนดนะเขาอาจจะเกิดอาการหึงหวงได้เพราะเขาเชื่อว่าเมียตัวเองเนี่ยอาจจะมีอะไรกับน้องชายของเขาก็ได้แต่เขาก็เพียงแค่พูดติดตลกเท่านั้นนะครับไม่ได้คิดอะไรหลังจากนั้นนะครับคุณริวเฮเนี่ยจึงพูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยเขาได้พูดคุยกับคินดะอิจิแล้วซึ่งคินดะอิจิเองก็ตอบตกลงที่จะทำคดีให้กับบ้านของพวกเราแต่มีเงื่อนไขว่าพวกเราทุกคนนะครับจะต้องเล่าเรื่องทุกๆอย่างโดยไม่มีอะไรปิดบังให้กับคินดะอิจิฟังแล้วริวทาโร่นะครับเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรนะครับพร้อมกับบอกว่าผมจะต้องช่วยทำคดีนี้ให้ได้แล้วก็จะต้องตอบคำถามทุกอย่างตามที่คินดะอิจิต้องการเพื่อที่จะได้สืบคดีนี้ให้สำเร็จนะครับคินดะอิจิเนี่ยจึงเริ่มต้นสืบคดีด้วยถามคำถามแรกนะครับเขาถามกับทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยทางตำรวจไม่รู้ว่าเคกิจิอยู่ที่ไหนพวกคุณได้ให้ที่หลบซ่อนแก่เขาหรือเปล่าริวทาโร่เนี่ยก็ตอบปฏิเสธคุณริวเฮก็ไม่รู้เรื่องส่วนมิซาโอะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันคินดะอิจิเนี่ยจึงถามว่าพบเคกิจิครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คุณเรวเฮเนี่ยจึงเล่าให้กับคินดะอิจิฟังว่าเขาไม่ได้เจอหน้ามาเดือนกว่าแล้วเจอครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อกลางเดือนก่อนมาขอค่าขนมที่คาบาเร่สาขานิชิกินซ่าประมาณช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน คินดะอิจิเนี่ยจึงพูดขึ้นมาว่าเขาเพิ่งนึกขึ้นมาได้นะว่าเหยื่อฆาตกรรมรายแรกสุดเนี่ยเป็นผู้หญิงริมถนนชื่อมิซิมาจิเคียวโกะ ถูกสังหารในโรงแรมวังมังกรในคืนวันที่ 25 เดือนก่อนแล้วก็ดูเหมือนว่าเธอจะเจอเจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินที่บาร์ย่านนิชิกินซ่าคืนนั้นเคกิจิแวะมาที่ร้านหรือเปล่า ริวทาโร่เนี่ยจึงบอกว่าคืนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่โตเกียว พอดีเขามีงานเลี้ยงกระชับมิตรผู้คนที่ทำธุรกิจด้วยกันประมาณ วันที่ 25 เดือนก่อนตรงกับวันศุกร์พวกเราก็เลยขับรถออกจากโตเกียวราวบ่ายโมงวันศุกร์ไปสถานตากอากาศเมืองอาตามิอยู่ค้าง2คืนแล้วกลับมาเย็นวันอาทิตย์สำหรับเหตุการณ์ในคืนนั้นเดี๋ยวมิซาโอะจะเล่าให้ฟังต่อหลังจากที่พอเขาโบยไปให้มิซาโอะเนี่ยทุกคนก็มองหน้ากันแบบอึกอักนะแล้วก็ทำหน้าแบบเหมือนกับเกิดอาการช็อกอาการอะไรสักอย่างหนึ่งริวทาโร่เองเนี่ยก็เกิดอาการอึกอักเข้าไปด้วยอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็หันไปมองพ่อพร้อมกับมิซาโอะด้วยสายตาหวาดระแวงแล้วก็บอกว่าผมไม่เจอหน้าน้องชายนานกว่าพ่ออีกครับน่าจะครึ่งปีได้ไม่รู้ว่าทำไมช่วง 2-3 ปีหลังเคกิจิเนี่ยหลบหน้าผมตลอดเมื่อก่อนเราเนี่ยสนิทกันมากเลยนะแต่ตอนเกิดเรื่องยูกิผมคงพูดแรงไปหน่อยจากนั้นเขาก็กลัวผมไปเลยคินดะอิจิเนี่ยจึงถามกับทุกคนว่าพวกคุณรู้หรือเปล่าว่าเคกิจิเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนกับว่าไม่อยู่กับร่องกับรอยมีอะไรกับเด็กสาวเป็นว่าเล่นมิซาโอะเนี่ยก็บอกว่าพอจะรู้บ้างนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงกับเหลวไหลขนาดนี้คุณริวทาโร่เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขารู้เพียงแต่ว่าเคกิจิเนี่ยออกจากบ้านหลังนี้พายูกิหนีไปตามกันตอนนั้นเองเขาเองก็แยกบ้านไปแล้วก็เลยไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาเองมองว่าเคกิจิเนี่ยเริ่มโตแล้วคงอยากใช้ชีวิตอิสระอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่ไปกับยูกิแล้วเนี่ยคงไม่แปลกหากเขาจะคิดจะมีแฟนอีกสักคนสองคนแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะมีรสนิยมหมกมุ่นกับเด็กสาวนะแล้วริวทาโร่เนี่ยก็บอกอีกว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาเองกับพ่อมีส่วนผิดเพราะมัวแต่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองมากจนไม่ได้ใส่ใจเคกิจิเท่าที่ควรความจริงพวกเขาเนี่ยน่าจะฉุกใจคิดตั้งแต่เกิดเรื่องกับยูกิแล้วหลังจากนั้นคินดะอิจิจึงถามอีกคำถามหนึ่งนะครับว่าเคกิจิเนี่ยแอบมีชู้รักเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากกว่าเขาเรียกว่าพี่สาวใครพอที่จะมีเบาะแสอะไรบ้างไหมมิซาโอะเนี่ยจึงพูดออกมาอย่างเสียงแผ่วเบานะว่า พี่สาวคนนั้นเนี่ยหมายถึงฉันเองหลังจากนั้นเนี่ยริวทาโร่ก็เลยแสดงอาการโกรธขึ้นมาอย่างน่าตกใจนะครับ แล้วริวเฮเนี่ยก็รีบลุกขึ้นมาห้ามนะครับแล้วก็บอกว่าอย่าห่วงเลยเรื่องนี้เนี่ยเขารู้มาก่อนอยู่แล้วมิซาโอะเนี่ยจึงพยายามที่จะอธิบายให้กับทุกคนฟังนะครับว่า ไม่รู้ว่าพูดไปแล้วจะมีใครเชื่อหรือเปล่าแต่เขามั่นใจว่าทุกคนจะเชื่อนะว่าตัวเธอเองเนี่ยแอบไปพบกับเคกิจิแต่เราไม่ได้ทำเรื่องอย่างว่ากัน ที่ต้องแอบไปพบกันก็เพราะว่าห่วงหน้าตาในสังคมพ่อเองก็รับรู้ความสัมพันธ์ประหลาดระหว่างแม่กับเคกิจิริวเฮเนี่ยจึงพูดออกมานะครับว่าพูดง่ายๆเลยก็คือเคกิจิเนี่ยหลงรักมิซาโอะตั้งแต่เธอแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านริวทาโร่เนี่ยจึงพูดออกมาว่าไม่จริงเป็นไปไม่ได้ คุณพ่อเขาเลยพูดออกมาอีกนะครับว่าทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ที่ขนาดแกเองเนี่ยยังหลงรักมิซาโอะเลยไม่ใช่เหรอแล้วก็บอกมาอีกว่ายอมรับซะเถอะว่าตอนแรกแกก็หลงรักมิซาโอะแต่แกเป็นลูกผู้ชายจึงพยายามหักห้ามใจจากนั้นแกก็รีบแต่งงานไปกับทามามิพ่อเองก็นึกขอบใจในน้ำใจของแกมาตลอดแต่เคกิจิเนี่ยเขาไม่เหมือนแกนะเจ้านั่นเนี่ยอยากจะครอบครองมิซาโอะจนเกินหักห้าม แต่เมื่อความฝันไม่เป็นจริงเนี่ยจึงเกิดความโกรธแค้นและก็พายูกิหนีไปคินดะอิจิเนี่ยจึงพูดแทรกขึ้นมานะครับว่าเอ้าแล้วทำไมเคกิจิบอกยูกิว่าเขาหลงรักคุณมายาโกะล่ะคุณริวเฮนะครับจึงตอบกลับมาว่าไอ้เคกิจิเนี่ยไม่ได้พูดโกหกหรอกมายาโกะเธอมีศักดิ์เป็นพี่สะใภ้ของเขาเป็นคนสวยใจคอกว้างขวางเรียกว่าเป็นผู้หญิงในฝันของเคกิจิเลยทีเดียว แต่สองคนนั้นเนี่ยรู้จักกันมานานมากๆแล้วนะ แต่คุณมายาโกะเนี่ยเป็นต้นเหตุก็จริงเคกิจิคงก็ก่อเรื่องไปนานแล้วมิซาโอะเนี่ยก็เลยเล่าว่าเขาเนี่ยก็แอบไปพบกับเคกิจิเป็นระยะอยู่แล้วนะประมาณเดือนละครั้งถึง2ครั้งส่วนเรื่องสถานที่เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่ลับตาคนและคุณริวเฮเนี่ยก็รับทราบเรื่องนี้ตลอดมานะครับซึ่งในตอนนั้นคินดะอิจิเนี่ยก็งงไปหมดแล้วนะว่าสิ่งที่ครอบครัวนี้เป็นหรือว่าสิ่งที่ริวเฮทำเนี่ยคือเขาทำไปเพื่ออะไรนะที่ส่งมิซาโอะเนี่ยไปอยู่กับลูกของตัวเองที่แอบรักเมียของตัวเองหรือว่าแม่เลี้ยงของลูกนะครับ ซึ่งเขาเองก็ไม่รู้คำตอบที่แน่ชัดของริวเฮแล้วเขาก็เลยถามกับมิซาโอะไปว่า แล้วเวลาที่ไปพบกัน2ต่อ2แบบเนี้ยพวกเขาไม่เคยแอบมีอะไรกันเลยเหรอมิซาโอะจึงตอบว่าไม่เคยเลยพร้อมกับปฏิเสธอย่างหนักแน่นนะครับถึงแม้ว่าไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่าแต่เขาเองเนี่ยเป็นคนที่จิตใจอ่อนแอ คินดะอิจิเนี่ยจึงถามว่าแล้วไอ้การที่คุณไปเจอเขาบ่อยๆเนี่ยไม่กลัวหรือว่าเจ้าเคกิจิเนี่ยมันจะถูกกระตุ้นความปรารถนาของตัวเขาเองอย่าลืมนะว่าเขาเนี่ยอยากจะครอบครองคุณอยู่แล้วมิโซะเนี่ยจึงบอกว่าพักหลังเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่มีเรื่องราวอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นคินดะอิจิเนี่ยจึงถามคำถามใหม่นะครับโดยที่ตัดเรื่องนี้ออกไปเลยแล้วก็ถามว่า คืนวันที่25เดือนก่อนซึ่งเคียวโกะถูกสังหารเนี่ยวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมิโซะเนี่ยจึงตอบไปว่าคืนนั้นเธออยู่กับเคกิจิ ดังนั้นวันที่25เคกิจิมีหลักฐานอยู่ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ไปที่ไหนคินดะอิจิเนี่ยจึงถามว่า คุณมั่นใจนะว่าคืนนั้นเขาอยู่กับคุณแล้วเขาอยู่ที่ไหนตั้งแต่กี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มมิโซะเนี่ยจึงตอบไปว่าคืนนั้นเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนะครับอยู่ที่โรงแรมแบบญี่ปุ่นชื่อมารุมัง ซึ่งสาวใช้ของโรงแรมเนี่ยช่วยเป็นพยานได้แล้วก็เล่าให้ฟังอีกว่าในวันนั้นเนี่ยเคกิจิต่อว่าเขาใหญ่เลยบอกว่าศุกร์ที่แล้วเธอโทรมานัดตัวเขาเองรีบไปแทบแย่แต่รอจนถึง2ทุ่มพอ5ทุ่มแล้วเธอเองก็ยังไม่มาแต่จำได้ว่าวันศุกร์ก่อนหน้านั้นเนี่ยหมายถึงว่าวันศุกร์ที่18พฤศจิกายนเธอไม่ได้โทรศัพท์ไปหาเคกิจิสักหน่อยซึ่งคินดะอิจิเองก็บอกว่าคืนวันนั้นเองเนี่ยเป็นคืนวันที่เกิดเหตุโรงแรมราชินีนี่แสดงว่าต้องมีคนรับรู้เรื่องราวระหว่างมิซาโอะกับเคกิจิแน่นอนจึงโทรไปดักหาเคกิจิในคืนวันที่18คินดะอิจิในตอนนั้นเนี่ยก็เลยถามกับทุกคนว่าเขาเนี่ยติดใจมานานแล้วว่า โรงแรมราชินีโรงแรมวังมังกรแล้วก็ตอนที่มิโยชิถูกรถชนรวมไปทั้งคดีที่ยูกิถูกฆ่าในโรงแรมเนี่ยทุกๆคดีทุกๆเหตุการณ์เนี่ยตรงกับวันศุกร์หมดเลยนะไม่รู้ว่าวันศุกร์เนี่ยมันมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่ามิซาโอะเนี่ยจึงตอบไปว่าทุกๆวันศุกร์นะเป็นวันที่เธอเองมีเรียนศิลปะดนตรีซึ่งเรียนทั้งชงชาจัดดอกไม้ร้องเพลงแล้วเธอเองเนี่ยก็เลยรวบรวมทุกอย่างมาเรียนวันศุกร์ตามที่เล่ามาเลยแล้วก็บอกว่าทุกวันศุกร์เนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายกว่าจะกลับมาก็ 3-4 ทุ่มแล้วเธอก็เลยถือโอกาสนัดพบเคกิจิในทุกๆวันศุกร์คิดาอิจิเนี่ยในตอนนี้ก็เลยเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าเจ้าจิงเหลนสีน้ำเงินกับเคกิจิเนี่ยมันจะไม่ใช่คนเดียวกัน อาจจะเป็นคนที่รับรู้ความเคลื่อนไหวของเจ้าเคกิจิแล้วต้องการที่จะใส่ร้ายป้ายสีจึงพยายามที่จะถามกับคนในบ้านว่าพอจะรู้เบาะแสคนที่น่าจะเป็นคนร้ายบ้างไหมคนที่เป็นคนที่รู้เรื่องในบ้านดีและอาจจะเป็นผู้หญิงทั้ง3คนเนี่ยก็เลยหันมามองหน้ากันนะครับแล้วก็มิซาโอะเนี่ยก็ทำหน้าตาเหมือนวิตกหวาดกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตรงกันข้ามกับริวทาโร่ในตอนนั้นที่เต็มไปด้วยความโกรธและริวเฮเองก็ทำหน้าตาเหมือนกับไม่รู้ว่าจะตอบว่ายังไงนะครับซึ่งในตอนนั้นเองคินไดจิพอเห็นว่าสถานการณ์มันเริ่มที่จะดูอึดอัดและก็เลยหันไปถามกับมิซาโอะแทนนะครับว่าเขาเคยได้ยินว่านานาโกะเนี่ยบอกว่าคุณเองคิดจะรับยูกิมาอยู่ด้วยซึ่งมิซาโอะเนี่ยก็บอกว่าใช่เขาเคยพูดแต่ว่าตอนหลังเขาก็เปลี่ยนใจนะครับเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยโดนคนพูดกันหลายๆคนนะครับว่าเขาเองเนี่ยหวังจะฮุบสมบัติก้อนโตของยูกิ จึงทำให้เธอเองนะครับก็รู้สึกไม่โอเคกับเรื่องนี้ก็เลยแบบ ไม่รับมาเลี้ยงแล้วกันคินไดจิในตอนนั้นเนี่ยก็เลยถามว่าพอดีเขานึกขึ้นมาได้เลยว่า ไอ้มรดกที่ตกอยู่ในมือของยูกิเนี่ยในตอนนี้นะหลังจากที่ยูกิตายไปเนี่ยมรดกมันจะตกไปเป็นของใครต่อทุกคนจึงตอบไปว่าก็ตกกลายมาเป็นของเคกิจิแทนไง แล้วคินไดจิก็เลยถามต่อว่าแล้วถ้าเคกิจิตายไปล่ะจะตกไปเป็นของใครหลังจากนั้นคินไดจิเนี่ยจึงพยายามที่จะพูดข้อสันนิษฐานของตัวเองขึ้นมานะครับว่านี่เป็นความลับสุดยอดที่จริงๆแล้วทางตำรวจเนี่ยก็ไม่เคยรับรู้ถึงข้อสันนิษฐานนี้มาก่อนนะว่าเขาก็เลยเอาชื่อของโอกะอาเคโนะสุเกะมาเขียนพร้อมกับชื่อของโอกาโดะเคกิจิมาเขียนแล้วก็เอาตัวหนังสือมาสลับสับเปลี่ยนกันจนกระทั่งมันออกมาเป็นคำว่า อาโอโทกาเคซึ่งมันมีความหมายว่าจิ้งเหลนสีน้ำเงินทันใดนั้นเองทั้ง3คนที่รับรู้เรื่องเนี่ยต่างก็อ้าปากค้างแล้วคินดะอิจิก็บอกว่าเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าหากคดีนี้เนี่ยเกี่ยวโยงกันกับความรักลวงระหว่างมิซาโอะกับเคกิจิและไม่ใช่ว่าเคกิจิจะสวมรอยเขียนลายเซ็นของตัวเองลงบนหน้าอกของศพแล้วก็ย่อมหมายความว่ามีคนพยายามจะหลอกล่อเคกิจิให้ติดกับในตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็มีสีหน้าที่หวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วริวเฮในตอนนั้นทำท่ากำลังจะพูดแต่มันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมามิซาโอะเนี่ยจึงรีบไปรับสายซึ่งสายที่โทรมานั่นเองก็คือนานาโกะมิซาโอะก็ไปพูดคุยอยู่ราวๆอยู่ 3-4 นาทีนะแล้วก็วางสายไปมิซาโอะเนี่ยก็เลยหันมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้นี้นานาโกะเป็นคนโทรมาเขาแจ้งว่ารับศพของยูกิมาไว้ที่บ้านแล้วคืนนี้จะมีพิธีสวดก่อนงานศพส่วนงานศพเนี่ยจะเริ่มพรุ่งนี้ตอนบ่าย 2แล้วหลังจากที่มิโซะเล่าจบนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนก็กลับมาคุยกันเรื่องประเด็นเดิมก็คือเคกิจิเนี่ยอาจจะเป็นแพะและกำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับคินดะอิจิเนี่ยจึงบอกกับคุณริวเฮว่าให้คุณริวเฮนะครับรวบรวมลูกน้องเก่าๆที่ยังมีอยู่และยังใช้งานอยู่เนี่ย เอามาคอยตามหาตัวเคกิจิให้เจอก่อนที่จะเกิดอันตรายนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยคินดะอิจิจึงขอตัวกลับก่อนนะครับแต่ว่าพอตอนที่กำลังกลับเนี่ยเดินเปิดประตูออกไปเขาก็พบเจอกับเลขาของเขาที่ยืนรออยู่นะครับโดยที่มีชื่อว่าฮาชิโมโตะยาสุโกะหรือชื่อจริงๆก็คือโอซากิคุนิโกะนะครับเป็นเลขาของคินดะอิจินั่นเองคินดะอิจิก็เลยแนะนำตัวเธอให้กับทุกคนรู้จักนะครับก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคินดะอิจิบทที่ 19 ในวันนี้ในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวก็เริ่มซับซ้อนมากขึ้นแล้วนะเพราะว่าสุดท้ายจู่ๆกลายเป็นว่าเอ๊ะ เจ้าจิ้งเหลนสีน้ำเงินกับเคกิจิเนี่ยมันจะเป็นคนละคนกันและเคกิจิอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายก็ได้เดี๋ยวยังไงก็ไปรอติดตามกันในบทที่ 20 บทหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ